สวัสดีครับ กลับมาพบกับเซียนหมูปิ้งนะครับ วันนี้ครับก็จะมารีวิวเกม เกมใหม่ เกมใหม่อีกแล้ว เกมใหม่นะ เกมใหม่ที่เอามาจากในหนังเลย ชื่อหนังที่มีชื่อว่า Despicable Me เนี่ยนะ ใครๆก็น่าจะรู้จักมันเป็นไอ้กล้วยอะตัวกล้วยอะวันนี้ตอนนี้เขาเขาก็มีเกมออกมาให้เล่นแล้ว ชื่อเกม Minion Rush นะครับ นี่เกมนี้เกมนี้นะ เกมนี้รูปหน้าตาเป็นประมาณนี้ นี่ใช่แล้ว อ่า เดี๋ยวผมลองไปเล่นเลยดีกว่า ผมเล่นไปประมาณสัก สักนิดนึงแล้วนะ เล่นไป เล่นไปนิดนึง อ่า เข้ามาเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เรามาดูไตเติลของเกมกันดีกว่า โอ้ตบไหมอ่ะอ่ะแต่เราไม่ต้องไปดูแม่งนะพอละ เราเล่นเลยดีกว่า นี่ผมเล่นไปไปผ่านไปด่านเดียวออรออะไรอ่ะ เออ เดี๋ยวเราผมลองเล่นให้ดูนะครับ มาลองมาดูกันเลยดีกว่ามาเลย let's go ลุย นี่หลบรถซื้อเกมมันเหมือนในเกมไอ้ Subway Surf อะครับ ไอ้ Sub Subway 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 Surf โอ้โห Subway Surf อะไรวะเนี่ย เกมมันคล้ายๆ Sub Subway Surf นะครับ อ่า แต่ว่าทีนี้ตัวละครมันเป็นตัวไอ้กล้วยหอมเฮ้ยนี่ขับยาน ผมนำเสนอเลยเน่าดูด้วย ดูด้วยนะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอ้ากำเอาใหม่เอาใหม่ รีบไปหน่อยอะเล่นอีกรอบนึงถ้าเล่นอีกรอบนึงด่านไอ้รูปแบบด่านก็จะเปลี่ยนไปนะ มันจะแบบไม่เหมือนเดิมแล้วอะเฮ้ยนี่มีเพื่อนเราเจอเพื่อนเราเก็บเพื่อนได้นะ มันได้ได้ได้คะแนนอะนี่ จะขับอะไรกันวะเนี่ย โอ้ ทำไม ขออีกหนึ่งรอบ ไปเลย เออเฮ้ยตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นรถบัสแล้วเห็นไหม อ่าเก็บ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  อ่ะ มันให้เราเลี้ยวเหรอวะ โดดชนซะ อืม ไปเละไปเลี้ยว ไปรี่ไปรี่ เก็บเพื่อน ได้โบนัสด้วย เก็บเพื่อนก่อน เอ้ย เอ้ยอะไรวะเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอามั่วแล้วโดนเอาหน้าตาไปแล้วไปเลย let's go เอ้ยเอาโล่โล่อุ้ยได้บาเรีย อันนี้ชนได้หนึ่งทีนะครับ ขออันนี้ ชนได้หนึ่งครั้ง เอ้ยเอา เอ้ย มันจะเริ่มเร็วขึ้นเรื่อยๆ นี่ถ้าถ้าซอยบ้านกูเป็นอย่างนี้กูไม่อยู่ดีกว่าเนี่ยถ้ามันจะเยอะขนาดนี้เนี่ยเฮ้ย รถแม่งก็จอดกันเรี่ยราดเหลือเกิน ไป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  คือมันวุ่นวายไปปะ เอ้ย เอ้ยเอ้ยตะกี้ต้องโดดข้ามน้ำ ยูเซนโบก็ยูเซนโบเถอะ มาที เฮ้ย มาแล้วจรวดไปละ เออ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนวะเฮ้ย เอ้ย เอ้ยโดดข้ามน้ำ เอ้ย โดดโดดโดด เหยียบเหยียบ เอ้ยเอ้ย เอ้ยมันจะเร็วไปไหนวะ ยอมเบย อืม นะครับ ตัวเกมก็จะประมาณเนี้ยเท่าที่เล่นไปให้ดู อืม อ่ะสำหรับใครเป็นคอหนังเรื่องนี้นะครับ ลองโหลดมาเล่นดูสนุกมาก เป็นเกมใหม่ ยอดดาวน์โหลดอันดับอันดับต้นๆเลย ลองโหลดมาเล่นดูนะครับสำหรับการรีวิวของผมในวันนี้นะเกม นี้ก็อยากให้ลองมาโหลดเล่นกัน สำหรับการรีวิวในวันนี้ผมขอ จบเท่านี้แล้วกันนะครับ มีอะไรติดตามได้ทางเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท Appgame ดอท in ดอท ที เอช นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ